มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์กับบทบาทของการพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นเนี่ยที่เราจะสามารถที่จะทำให้ฝันของบุคคลเหล่านั้นเป็นจริงขึ้นมาได้ แต่เมื่อเรามีธนาคารออมสินภายใต้โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น ที่เข้ามาร่วมมือกับกระบวนการจัดการศึกษาระดับอุดมศึกษาแบบใหม่ มันทำให้กระบวนการที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ที่เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นแบบเราได้ คิดได้ฝันไว้เนี่ยเป็นจริงได้เร็วขึ้นจากกลุ่มคนภายนอกที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันอย่างเช่นธนาคารออมสินที่เข้ามาทำโครงการนี้ผมคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างมากและสามารถที่จะทำให้โครงการนี้เกิดเป็นคุณค่าของการจัดการศึกษาและการประกอบอาชีพของประชาชนในอนาคตได้เป็นอย่างดี
ด้วยมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เป็นมหาวิทยาลัยที่ตอบโจทย์เพื่อพัฒนาชุมชนนะครับนี่คือเป้าหมายคือโกหลักของมหาวิทยาลัยเรานะครับแล้วก็คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ก็มีนโยบายที่ตอบโจทย์ชุมชนเช่นกันโดยการนำนวัตกรรมต่างๆองค์ความรู้ต่างๆไปพัฒนาชุมชนในบริเวณใกล้เคียงของในภายในจังหวัดเราและภูมิภาค ตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะครับดังนั้นโครงการ ออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงเป็น โครงการที่เป็น Pilot Project ของคณะที่จะตอบโจทย์ชุมชนและก็ตอบโจทย์ ในการพัฒนาของชุมชนและก็จังหวัดบริเวณใกล้เคียงด้วยนะครับในปีนี้เองเนี่ยเป้าหมายหลักของโครงการนี้มีอยู่สองประเด็นหลักๆด้วยกันนะครับนั่นคือเราจะยกระดับแล้วก็ศักยภาพของการผลิตผลผลิตของเกษตรกรในกลุ่มที่เป้าหมายของเราที่เราลงไปพัฒนานะครับให้มีความได้เปรียบในการแข่งขันสูงขึ้นนะครับอีกตัวหนึ่งที่เรา พอยลงไปให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นก็คือการเอานักศึกษาเนี่ยเข้ามานำองค์ความรู้นำนำทักษะ ในการเรียนตลอดปีตลอดการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยไปพัฒนาในชุมชนด้วยนะครับในปีนี้เองเนี่ยเราได้ ทำดำเนินการใน ห้า กลุ่มหลัก ด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณที่อยู่ภายในตัวจังหวัดกาฬสินธุ์และบริเวณใกล้เคียงนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะประสบความสำเร็จและช่วยยกระดับชุมชน ให้ได้อย่างยั่งยืนในอนาคตต่อไปครับ ขอบคุณธนาคารออมสินนะครับที่ให้การสนับสนุนโครงการนี้ แล้วก็ทำให้นักศึกษาของคณะเราเองเนี่ยมีประสบการณ์และก็นำทักษะ ไปพัฒนาชุมชนครับ